ก็ขอขอบคุณผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านที่ท่านออกมาใช้สิทธิ์นะครับ
ใจเร็วนี้สบายเยอะ
สบายเลย
ค่ะ
โอ้โห
ใช้สิทธิ์แล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ได้แล้วครับผม
โอ้
ใช้สิทธิ์แล้ว ใช้สิทธิ์แล้ว
ใช้สิทธิ์แล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคม 2564 ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมนำคุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครศรีธรรมราชเขตเลือกตั้งที่ 3 แทนตำแหน่งที่ว่างครับ ซึ่งบรรยากาศทางด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับค่อนข้างคึกคักมากเลยทีเดียวครับ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นในวันนี้ พี่น้องประชาชน 4 อำเภอด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยอำเภอชะอวดนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับอำเภอพระพรหมนะครับและอำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช จะต้องไปทำหน้าที่ของผู้ มีสิทธิ์เลือกตั้งในการกำหนดอนาคตของชุมชนและอนาคตของประเทศเรา รวมถึงหน้าที่ของการเป็นพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยนั่นเองครับ วันนี้ครับนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งพร้อมด้วยนายอนุชาจันทร์สุริยาครับที่ปรึกษาประจำประธานกรรมการการเลือกตั้ง ลงพื้นที่มาตรวจติดตามมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และรวมไปจนถึงการตรวจติดตามการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับเพื่อให้การเลือกตั้งนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ที่สำคัญเลยก็คือการเลือกตั้งในครั้งนี้นั้น ยังคงอยู่ระหว่างการจัดการเลือกตั้งภายใต้การเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 บรรยากาศค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับไปติดตามบรรยากาศพร้อมๆกันครับเชิญครับ
เว้นระยะห่าง1 เมตรค่ะเว้นระยะห่าง1 เมตรค่ะ ยื่นมา ถอดแมสด้วยนะคะ
หน่วยที่ไปตรวจเยี่ยมวันนี้ทั้งหมดก็ 31 หน่วยนะครับ เท่าที่ดูก็การจัดหน่วยเป็นไปเรียบร้อย ผู้มาใช้สิทธิ์ก็มาใช้สิทธิ์ โดยคำนึงถึงข้อย้ำเตือนว่าอย่าอยู่ใกล้กันเพราะมันยุคโควิดนะครับ ดูแล้วก็ไม่มีปัญหาในเรื่องการความเรียบร้อยของการออกเสียงลงคะแนนและการจัดหน่วย ไม่มีหน่วยไหนที่มีผู้มาใช้สิทธิ์มีอุณหภูมิเกิน 37.5 เพราะฉะนั้นในเรื่องที่ส่วนโควิดก็ เป็นไปด้วยเรียบร้อยดีครับ ดีมาก
ครับ
พื้นที่เหมาะสมมีเก้าอี้สำหรับอำนวยความสะดวกในการนั่งรอ เป็นอย่างดีทำให้การรักษาระยะห่างของชาวบ้านหรือผู้มาใช้สิทธิ์ในภาวะโควิดเนี่ย เป็นไปได้อย่างตามมาตรการนะ แล้วมันก็บวกไปการอำนวยความสะดวกด้วยให้นั่งพักสบายๆทำให้การควบคุมระยะห่างเนี่ยมันเป็นโดยธรรมชาติ
อยากจะให้ชุมชน เจริญขึ้น
ขอขอบคุณทุกท่านที่มาใช้สิทธิ์นะครับสำหรับท่านที่มาได้ และสำหรับท่านที่มาไม่ได้เนี่ยนะครับอยากขอย้ำเตือนว่า เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ท่านต้องเสียสิทธิทางการเมืองตามผลของกฎหมายขอให้ท่านไปแจ้งเหตุการไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งภายใน7วันนับแต่วันนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้ท่านไม่เสียสิทธิ์ในการเมืองนะครับ การแจ้งนี้ก็แจ้งได้กับนายทะเบียนท้องถิ่นที่ท่านมีชื่ออยู่
อยากให้มาใช้สิทธิ์กันทุกคนนะครับ เพราะว่า แน่นอนเขาเป็นตัวแทนเรา ถ้าเราไม่มาเนี่ยเรานอนหลับทับสิทธิ์หรือว่ายังไงเนี่ยเราอาจจะได้ไม่ได้รับการแก้ปัญหาก็ได้นะครับ ปัญหาที่มีอยู่
การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนั้นคือหัวใจสำคัญของการพัฒนาประชาธิปไตยนะครับ การเลือกตั้งคืออีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาประชาธิปไตย และการพัฒนาประเทศของเราให้มีความมั่นคงและยั่งยืนได้ และพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ